วันที่ 2 แล้วนะคะที่เราอยู่กันในช่วงของคิดถึงคุณจังและแอนดี้เขมพิมุขค่ะสวัสดีค่ะเมื่อวานเราคุยถึงวัยเด็กไปแล้วนะวัยเด็กนี่แบบคลั่งไคล้พี่เบิร์ดมากวัยรุ่นยังเป็นอยู่ไหม
ครับสวัสดีครับ ที่สุด ที่สุด
อ๋อยังเป็นอยู่เหมือนกัน
ยังไงก็จะเป็น number one ของผมไปตลอดชีวิต
โอเคงั้นพอเมื่อวานที่บอกอายุ13ก็ต้องเดินทางกลับไปที่อเมริกา
ใช่คุณพ่อเรียกกลับไป
คุณพ่อเรียกตัวเหรอฮะเพราะอะไรฮะ
เพราะว่า เรียนหนังสือไม่ไหวแล้ว คือตอนเด็กๆผมโดนอัดมากจนรู้สึกว่าตัวเองไม่ชอบเรียนหนังสือ
อืมอืม เยอะไปเนาะ
ตอนนั้นบ้าบอล
อืม
เสื้อบอลต้องมีทุกตัว
อืม
ตอนนั้นชอบลิเวอร์พูลมาก
อ๋อลิเวอร์พูล
ที่บ้านคือลิเวอร์พูลทุกคนอะไรเงี้ย แล้วก็
มันจะใกล้จะตกรอบทุกทีทีแล้ว
ใช่โอ้โหเสียใจมาก <laughs> ก็คือชอบเล่นบอลนะครับ ชอบร้องเพลง ตอนนั้นยังไม่มีคาราโอเกะ
อ่า
ก็จะชอบเอาไอ้พวก เทปแล้วก็อัดแล้วก็ร้องใส่ไมค์ลงไปอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า
แล้วก็
ไม่เรียนหนังสือแล้ว
คือสอบเข้าที่ไหนไม่ได้เลย แล้วก็คุณแม่ก็บอกว่านั้นเองไปทำงาน
อืม
ผมบอกจะทำงานอะไรแม่ยังเด็กอยู่เลยตอนนั้น 22 แล้วก็โทรไปหาป๊าป๊าที่อเมริกา
อืม
แล้วป๊าบอกว่า เอามาอยู่ที่อเมริกาเลยจบเรื่อง
อืม
เอาให้ไปเรียนภาษาอังกฤษ เอาให้ได้ภาษาแล้วก็
อืม
มันจะได้ทำงานได้อะไรเงี้ยคือไม่ได้คิดเรื่องเรียนเลยด้วยซ้ำแล้วเสร็จปุ๊บอาซุยเจกก็คือลุงผมน้องชายพ่อเนี่ยก็พาไปเองเลย
อืม อืมอืม
พาผมกับพี่ชายไปสองคน
อืม
แล้วก็ไปอยู่ที่นู่นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยไปเนี่ยก็ได้น้องชายชื่อไบรอัน
อืม
ที่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
ก็ตอนนั้น3ขวบแล้ว ไปถึงเสร็จปุ๊บก็เหมือนกับชีวิตเปลี่ยนเลยนะ พอลงจากเครื่องบินลงสนามบิน
อืม
LA เสร็จปุ๊บ โอ้โห คือมันกลัวไปหมดอะกลัวว่าที่นี่ที่ไหนทั้งที่เป็นบ้านเกิดเราเราเกิดที่นี่แต่เราไม่เคยรู้เลยว่า
อืม อืมอืม อืม
หน้าตามันเป็นแบบนี้นี่เอง
เพราะเราไม่เคยอยู่ใช่ไหมอืมอืม
ใช่ และความที่เรากลัวพ่อด้วย เพราะเราไม่เคยอยู่กับพ่อ
อืม
พ่อเนี่ยจะมาเมืองไทยเนี่ยสักประมาณ 5 ปีครั้ง
อืม
10 ปีครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืมต้องปรับตัวเองเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะมากครับ แล้วก็กลัว ผมกับพี่ชายนี่นั่งอยู่หลังรถเนี่ยจำได้รถฟอร์ดเนี่ย นั่งเกาะจับมือกันเนี่ย ทั้งที่ปกตินี่ทะเลาะกันบ่อยนะ แต่วันนั้นนี่คือจับมือกันแน่เลยบอกไอ้แนทอย่าทิ้งกันนะเว้ย
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือกลัวกลัว แล้วก็พ่อเป็นคนดุใช้ได้
อืมแล้วทีนี้พอไปอยู่แล้วเป็นไงมีความสุขไหม
แล้วก็ระเบียบ มีความสุขมากครับ มีความสุขทั้งที่ว่า ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มีโอกาสมาอยู่อเมริกา แล้วก็ได้มาอยู่ที่ที่แบบดีมาก คือป๊าป๊าเนี่ยเมื่อก่อนอยู่
อืม
LA ใช่ไหมฮะ LA นี่ก็จะเป็นแหล่งที่ศูนย์รวมของ international
อืมโอ้ร้านอาหารไทยร้านอาหารทงอาหารไทยเยอะแยะไปหมด
ถูกไหมครับ ไทยเยอะแต่พ่อจะไม่ให้ยุ่งกับคนไทยเลย
อืม
เพราะพ่อบอกว่ามาที่นี่เพื่อเรียนภาษาอังกฤษ เขาก็เลยย้ายขายที่อะไรทุกอย่างไป และย้ายไปอยู่ที่เมือง
อืม
City of Torrance
อืม
คือเป็นเมืองของคนผิวขาวหมดเลย คนอเมริกันแท้
อืม อืมอยู่รัฐอะไรคะ
แล้วมี อยู่แคลิฟอร์เนียครับ
อ่าอ่า
ใช่ แล้วก็ ได้เพื่อนบ้านน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยก็คือรู้สึกว่าบรรยากาศทุกอย่างมันดีไปหมด
แล้วก็เรียนโรงเรียนอะไรเข้าโรงเรียนเลย
อาหารก็ดี ตอนนั้นไปสอบในภาษาอังกฤษไม่เป็นเลย เพราะว่าตอนที่อย่างที่ผมบอกว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยโดนอัดเยอะแล้วผมหัวไม่ไปอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
พอไปที่นู่นเนี่ยภาษาอังกฤษก็ไม่ได้สักคำเลย
อืม
Apple นี่ยังสะกดไม่เป็นเลยอายุ 13ป๊าป๊าก็พาผมไปสอบเข้า
อืม
high school โดนเขาเด้งกลับมา
อืม
บอกว่าคุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย เขียนไม่ได้อ่านไม่ได้ พูดไม่ได้
อืม
เขาก็เลยให้ผมเนี่ยกลับไปเรียนเกรด 8 Junior High School
อื มอืม
แล้วไปสอบ ก็สอบไปสอบมาก็ได้เข้าไป แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นคลาสของ ESL ก็คือ English
อ๋อต้องเรียน English as a foreign language อ่า
as Second Language ใช่ก็คือไปเรียนใหม่ตั้งแต่ต้นจนโอ้โหใช้เวลาประมาณอยู่ปีครึ่ง
อ่า อืม
ภาษาเริ่ม pick up แล้วได้หมดแล้วเริ่มมาเริ่มมาเสร็จปุ๊บ
อืม
ก็อาจารย์เขาเห็นว่าเรามีความตั้งใจ คือผมก็โดยปริยายคือไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยความที่เราไม่เคยชอบเรียนหนังสือเลย ไปอยู่กับป๊าความกลัวเกิดขึ้น
อืม ต้องเรียนเลยใช่ไหม
มันต้องเรียนมันต้องขยันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
คือต้องตื่นตี 5ทุกวัน ตื่นตี 5อาบน้ำตี 5:30ต้องพร้อมทำ lunch box ให้เรียบร้อย แล้วตี 5:45จะต้องนั่งอยู่หน้าโต๊ะหน้าห้องพ่อ แล้วอ่านหนังสือภาษาอังกฤษดัง ๆ วันละ2 ชั่วโมงก่อนไปโรงเรียน
อืม
นั่นคือวิธีการผม
ที่ต้องมาปรับตัวเองอืมอืม
get ภาษาอังกฤษเร็วขึ้น แล้วก็ป๊าป๊าก็จะไม่ให้ดูหนังมาก จะให้ดูแต่การ์ตูนตอนเช้า
อืม
ใช่
แล้วก็เข้มงวดกับคุณแล้วก็พี่ชายของคุณอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โหที่สุดเลยครับคือ
อืม
ก่อนออกจากบ้านต้องวิดพื้น 100 ที ก่อนนอนต้อง 100 ที sit up 200 ที อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะได้แบบทุกอย่างมาจากป๊าป๊าหมด
อืม อืม
และช่วงระหว่างซัมเมอร์ก็คือบ้านเราจะมีสระว่ายน้ำอยู่ด้านหลัง มันจะมีfront yard กับ backyard ใช่ไหมฮะ
อืม
เวลาตัดหญ้าเนี่ยเราก็ต้องตัดเอง คือเราไปจ้างคนเขามาตัดเนี่ยเขาคิดชั่วโมงละ 30 เหรียญ
อืม แพงเอออืม
ข้างหลังเนี่ยเป็นที่แล้วก็มีสระใช่ไหมคือเราต้องขุดเองทำอะไรเองทุกอย่างอะคือมันเหมือนกับว่า
อืม ต้องช่วยดูช่วยตัวเองอะนะต้องช่วยกันช่วยกัน
คือเปลี่ยน จากหน้ามือเป็นหลังมือจากคนที่แบบตื่นสายไม่ชอบเรียนหนังสือเล่นแต่กีฬาเอาแต่ร้องเพลงคราวนี้กลายเป็นว่าต้องเป็นพ่อบ้าน
อ่า
ต้องดูแลน้องชาย
อืม
ต้องทำกับข้าวให้เขากินเวลาป๊าป๊ามาม่าไม่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม น้องชายคนเดียวหรือสองคน
ตอนแรก
น้องชายกับน้องสาวฮะ
ใช่ตอนแรกมีน้องชายก่อน พอไปอยู่นู่นได้3 ปีเนี่ยน้องสาวก็เกิด
อืมอืม
ชื่อซินเตียน่ารักมาก
อืมอืม
ใช่
ก็เลยเปลี่ยนตัวเองเลยจากที่เคยใช้ชีวิตที่เมืองไทยไปอยู่ที่อเมริกาก็ต้องปรับตัวเองเยอะแล้ววัยรุ่นที่นู่นล่ะพอคุณเป็นวัยรุ่นแล้ววัยรุ่นที่อเมริกาเป็นไง
ถูกต้อง คือที่นู่นเนี่ยจะเป็นเหมือนในหนังอะในหนังพวกแบบถ้าพี่
Gossip Girl อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ ประมาณนั้นเป็น
High School
high school ถูกต้องครับ
Musical
คือประมาณเหมือนกับแต่งตัวแล้วก็มีbackpack เมื่อก่อนนี้ยี่ห้อที่เราใส่ต้องเป็น JanSport
อ่า
ใช่ไหมฮะ กางเกงต้องเป็นรีวายรีบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขี่
แต่คนอเมริกันเขาแต่งตัวสบายๆนะไม่ได้แบบเยอะมากเกินไป
สบายๆครับ ใช่แล้วก็คือจักรยานครับ ปั่นจักรยานไปโรงเรียนเป็นเสือหมอบ
อ๋อ อ๋อเหมือนกันไหมปั่นจักรยานไปไหม
เสือหมอบเอยหรือจะเป็นแบบจักรยานที่แบบว่าตัวคานจะแบบเปิดไปอย่างเงี้ยแล้วจับอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้ก็คือทั้งหมดคือผมว่าชีวิตที่นู่นเขาดูสบายแล้วก็
งอขึ้นมาเออเออเออ
มันก็มีความน่ากลัวอยู่
อืม
ในโรงเรียนเพราะว่าเราเป็นคนไทย
อืม
ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่งไปที่นู่นก็โดนคนแกล้งเลย
ก็ต้องเจียมตัวเจียมตัวเหมือนกันไม่มีเรื่องกับเขา
มีต่อยตลอดเลย
อ๋อจริงเหรอ
โอ้โหชอบมาก
โอ้แล้วพ่อ ชอบ
ชอบมาก
ชอบมากเลยเธอ
ก็ไม่คือใช่ไหมมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ผมไปแล้วผมจำได้เลย พจนานุกรมของเราเนี่ยมันเล่มเล็ก
อืม
แต่พอเราไปที่นู่นเนี่ยคนญี่ปุ่นเกาหลีจีนมาเลอะไรเขาก็มีดิกชันนารีของเขาไป ผมเจอแม็กคนหนึ่งคือตอนผมไปผมตัวเตี้ยแค่นี้เองนะอายุ 13แม็กคือตัวก็เริ่มเลยเขามาถึงเสร็จปุ๊บเขาเหมือนแกล้งเราอะไรเงี้ยเห็นว่าเราสู้ไม่ได้เขาหยิบดิกชันนารีมาแล้วก็เปิดดูเปิดดูแล้วก็พูดภาษาอังกฤษที่เราไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเป็นสแลงเขาก็ฉีกครึ่งเลย
อืม อุ้ย
ครึ่งเสร็จผมเอาเก้าอี้ฟาดเขาเลย
อ๋อเหรอ
<laughs> คือสนุกมาก สนุกมากแล้วโดนพักการเรียน
<laughs> อันนี้อย่าทำตามนะ
ไม่คือหมายว่าเราต้องป้องกันตัวเองด้วยแล้วเขาก็มาเหยียดสีกับคือต้องมันมีจริงๆฮะเรื่องการเหยียดสีอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไฟท์กับเขาจนเขายอมรับเรา
เออเออเออ เออ เออเออ เออ
กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
จนอีกไม่กี่ปีต่อมาตัวเท่ากันเลยใช่ไหม
ก็จากผมกินน้ำน้อยมากผมกินนมเยอะ
อืม
กินวันละแกลลอนสองแกลลอนเลย
อืมอืมอืม
นมอะ ใช่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็เติบโตขึ้นเร็วมาก
อืม
จากฟุตบอลก็เล่นเป็นบาสเกตบอลอเมริกันฟุตบอลไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งแล้วอยู่นานไหมอยู่ที่อเมริกานานไหม
ใช่ ผมอยู่ทั้งหมด5ปีครับ13 ถึง 18แล้วก็ช่วง18เนี่ยก็เกิดเรื่องราวของ
อืม อืม
เริ่มมีเพื่อนเยอะ
อืม
เพื่อนก็เป็นแก๊งบ้างอะไรอย่างเงี้ยโกนหัวบางคนมีสักอะไรอย่างเงี้ย
พ่อเหรอเหรอพ่อเริ่มไม่ไหวแล้วใช่ไหม
คือผมอะไม่ได้เกเรหรอกแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ครับพี่เปิ้ลมันเป็นเหมือนกับว่าเพื่อนป๊าป๊าเนี่ยชื่อว่า
<laughs>
Uncle ชางทำงานที่เดียวกันแล้วเขาเป็นคนจีน ลูกของคุณไมเคิลชางเนี่ย เขาเป็นแก๊งสเตอร์
อืม
เป็นหัวหน้าแก๊งเลยแล้วเขามีสักเต็มตัวเลยแล้วอาป๊าไปเจอเขาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหลูกชายเขานี่ทั้งขโมยสตางค์ซื้อปืนเถื่อนขับรถยิงชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
และอาป๊าเขาเห็นบอกว่า กลัวจะเป็นแบบนั้นไงเขาก็เลยแบบบีบผมบีบเข้าไปอีกคราวนี้เนี่ยเสื้อผ้าจากเมื่อก่อนเราใส่รีวายรีบอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวนี้แอบไปซื้อพวกกางเกงแบบ baggy อ่ะ
อืม
ใหญ่ๆฮิปฮอป
อ่า
รู้ไหมใส่ไง
ไม่รู้
ในบ้านห้ามใส่
เหรอ
ผมจะเก็บแอบไปซื้อด้วยนะป๊าป๊าเขาจะให้อาทิตย์ละ20เหรียญเพราะเรามี lunch box ไปทำไปกินที่โรงเรียนอยู่แล้วเราก็จะแอบซื้อเสร็จปุ๊บพับ ใส่กระเป๋าเอาหนังสือปิด
อืม
พอไปถึงหน้าปากซอยที่บ้านเปลี่ยน
อืม
เอาหมวกมาใส่เป๋อะไรอย่างเงี้ยคือจะแอบทำตลอดอะไรเงี้ยจนป๊าป๊าไปจับได้ที่โรงเรียนเพราะว่าไปต่อยกัน
อ่า อ๋อ
ในโรงเรียน แล้วป๊าป๊าเขาก็
<laughs> ต่อยอีกแล้ว
ใช่
เธอนี่
แล้วป๊าป๊าเขาก็มา คือต้องเข้าใจสิว่าอย่างที่ผมบอกว่าเราโดน
วัยรุ่นวัยรุ่น
มันไม่ใช่วัยรุ่นอย่างเดียวนะคือเหมือนกับพวกเม็กซิกันพวกคนผิวดำเนี่ยเขาจะไม่ชอบคนเอเชียมากสักเท่าไหร่
อืมอืม
คือยกเว้นแต่คุณพูดภาษาอังกฤษได้หรือว่าคุณเป็น native speaking
อืม
โอเคไม่มีปัญหาแต่เราไม่เป็นไงพอเราพยายามจะพูดพูดพูดเขาก็จะแบบตัดบทตัดบทเลย
อืม อ่ะ you slow go away
อะไรอย่างนั้น มันก็เกิดอาการแบบว่าผลักกันไปผลักกันมา
เออเออ
Dean's office ก็คือที่โรงเรียนเขาก็จะเรียกคุณพ่อมาแล้ววันนั้นเนี่ยใส่กางเกงเต็ม max เลย <laughs> ตกใจเฮ้ยเอาเสื้อผ้าไปจากไหนวะเนี่ยอะไรอย่างนี้ก็เลย
เออพอเฮ้ย มันไปเอากางเกงมาจากไหนเนี่ย
พ่อเขาก็
พ่อท่าทางจะ strict เหมือนกันนะ
มากครับ
อืมแล้วแม่ล่ะแม่ที่เป็นญี่ปุ่น
เหมือนทหารเลย ตามใจครับน่ารัก
อ๋อเหรอ อืม
น่ารักมากแล้วก็ชื่อคุณแม่นอริโกะ
อืม
ใช่ก็คุณพ่อเห็นว่าเรามีแนวโน้มว่าจะไปทางนั้นเขาก็เลยเหมือนกับว่าจะส่งผมกลับมาอยู่เมืองไทย
อื
ใช่
ม
เป็นแบบนี้
ก็เลยอยู่ได้5 ปีกลับมาเลยยังไม่ทันเข้ามหาวิทยาลัยเลยเออ
อยู่ได้ 5 ปีจบ high school ได้เข้าไป semester หนึ่งละ
เออ
ที่ El Camino College เป็น Community College เป็นของรัฐบาล
เออ เออ เออ
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย เรียนไปได้ semester หนึ่งเนี่ย พ่อบอกว่าคุณแม่ป่วย
อืมคุณแม่
คุณน้องพี่สาวพ่อ
อืมอ๋อที่เลี้ยงคุณตอนเด็กๆอืม
บอก คุณป้า ที่เมืองไทยบอกป่วยให้กลับไปอะไรเงี้ยแล้วช่วงนั้นผมทำงานแล้วผมทำงานตั้งแต่อายุ16อ่ะทำงานแบบพวกแบบเป็นแคชเชียร์เป็น
อืม อืม
stock keeper เป็น
อืมอืม
ที่ทำในแมคโครพวกเด็กๆเขายกของเนี่ยทำหมดเลยวันละ8 ชั่วโมง
อืม อืม อืม
ใช่ก็ ตัดสินใจว่าโอเคกลับก็กลับเลย
อืม
ก็กลับมาเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าป๊าป๊าหลอก แม่ไม่ได้เป็นอะไรเลย
อืม โอ้เราให้กลับมา
ก็เลยลงกลับมาแต่ก่อนกลับมาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ผมไปเจอเพื่อนคนไทยคนหนึ่งชื่อว่าโกศล
อืม
และเขาเนี่ยเป็นแนวประมาณเพิ่งมาจากเมืองไทยอะเทรนด์อะไรที่เมืองไทยเขามีกันเนี่ยเขาก็จะมาบอกผมมาเล่าสู่กันฟังตลอดอะไรเงี้ยตอนนั้นถ้าจำได้มีพี่เจ
อืม
108 1009ตอนนั้นฮิตมาก UHT เจมนทน
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า
ใครกะ แรปเตอร์
อ่า
ตอนเบบีอ่ะใช่
อ๋อเขาจะเอาเพลงมาฝากคุณ
เอามาให้เราฟัง แล้วเราก็จะแบบว่าเฮ้ยชอบว่ะ
อืม
แอบไปซื้อเพราะป๊าจะอย่าลืมว่าป๊าไม่ให้คุยกับคนไทย คือป๊า
<laughs> ตานี่
ต้องให้พูดภาษาอังกฤษอย่างเดียวไง
เออเออ
ถ้าพูดไทยไปพูดนอกบ้านเพราะว่าต้องเกรงใจคุณแม่ญี่ปุ่นด้วยเดี๋ยวมันจะเข้าใจอะไรกันผิดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ อ๋อ อ่า ค่ะ
ก็เกิดอาการเหมือนกับว่าอยากได้เพลงไทยก็เลยขับรถกับเพื่อนเนี่ยที่ชื่อโกศลเนี่ยขับรถเข้าไปไทยทาวน์ ก็ไปซื้อพวกซีดีเทปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็เผอิญมี เจ้าของร้านเช่าเทปเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยคุณนี่หน้าตาใช้ได้นะเพราะตอนนั้นหุ่นแบบว่า เราวิดพื้นเราอะไรเล่นกีฬากันตลอดอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยลองกลับไปเมืองไทยไปประกวดพวกเธอกับฉันแพรวไหมเราไม่รู้จักหรอกมันคืออะไร
อ่า อ่า
เขาบอกเฮ้ยหน้าตาคุณใช้ได้นะร้องเพลงได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็ใครบอกให้เราร้องเราร้องเลยไง
อ่า
เราก็ร้องให้เขาฟังเลยร้องพี่เบิร์ดร้องพี่เจอะไรเงี้ย
อ๋อก็เลยกะว่ากลับไปจะไปประกวดเลยใช่ไหม
อยากลองมาประกวด
อ๋อ
ก็เลยพอมาถึงเมืองไทยเสร็จปุ๊บปุ้ม
ประกวดเลยตอนนั้นเท่าไหร่ 18
ครับ ตอนนั้น19ครับ
19
19ขึ้น20กลับมาเสร็จปุ๊บตอนแรกกลับมาเนี่ยผมก็พยายามนึกก่อนว่าสิ่งแรกที่เราอยากทำคืออะไรประกวดอยากเจอพี่เบิร์ด
อ๋อ
อยากเจอพี่เบิร์ดมากเพราะว่าตอนอยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็คือ ได้แต่เช่าวิดีโอเขามาดูไงว่าพี่เบิร์ดโอ้น่าตอนนั้นความทรงจำไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหม
เออเออ ความทรงจำไม่มีที่สิ้นสุดอ่าอ่า
ใช่ไหม คอนเสิร์ตที่พี่เบิร์ดบอกเขาจะลาไปแล้วเขาจะไม่ร้องพักใหญ่ๆผมร้องไห้เลยนะ
อืมอืม อืม
เลยอยากกลับมาเจอพี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ย get ไหมแล้วพอกลับมาเสร็จปุ๊บเขาเลยถามอาป๊าอาป๊านี่คืออาแปะเป็นพี่ชายพ่อ
เออ เอออ่าที่อยู่เมืองไทย
ใช่เพราะอาป๊าไม่ได้กลับมาด้วยพ่อผมไม่ได้กลับมา
เออ
ป๊านั่งรถเมล์จากบ้านเราเนี่ยไปแกรมมี่ยังไง
เออ
จะไปหาพี่เบิร์ด จริงๆแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยอาป้าเนี่ยอาแปะผมเนี่ยก็บอกว่าเองก็นั่งเนี่ยเพราะบ้านผมอยู่พระราม6เนี่ยยมราช
เออ เออ เออ
ให้ไปลงประตูน้ำประตูน้ำเสร็จต่อสายอะไรทุกอย่างเนี่ยไปลงอโศก
เออ
มันลงหน้าแกรมมี่เลย
คุณก็ทำตาม
ทำตามทุกอย่าง พอไปถึงเสร็จปุ๊บผมเห็นกสิกร ตรงซีมิกเก่ามันจะมีกสิกรข้างล่างจำได้ว่าพี่เบิร์ดเนี่ย
เออ
เคยทำงานเป็นพนักงานอยู่ที่ แบงค์หนึ่งจำชื่อไม่ได้ คิดว่ากสิกรเนี่ยเป็นของพี่เบิร์ดจริงๆผมไม่ได้โกหกนี่พูดแบบว่า
ไปนู่น ไปนู่นเลย ไม่อาย
ไม่อายเลยนะแล้วผมก็เลยเดินไปถามยามว่าพี่เบิร์ดอยู่ไหม
ตามภาษาเด็กๆนะ
คือก็ไม่เด็กแล้ว20 นะขึ้น21 แล้วก็คือดูบ้องๆแล้วนะแต่คืออยากเจอพี่เบิร์ดบอกอยากก็คงจะเหมือนคนอื่นๆที่แบบอยากจะบอกพี่เบิร์ดว่ารักขนาดไหนอย่างเงี้ยแบบว่าทุกวันนี้ผมร้องเพลงพี่เบิร์ดได้ทุกเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เออ 20 นี่ก็เออ เออ อ่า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  อ่า
เสร็จปุ๊บธนาคารเขาก็พูดแบบ เนินๆหน่อย ว่า พี่เบิร์ดไม่อยู่อะไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าผมก็แบบว่าอ้าวแล้วพี่เบิร์ดไปไหนอ่ะนี่เจ้าของเป็นธนาคารหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
ก็เขาบอกให้ผมเข้าไปถ้าจำได้ว่าตึกซีมิกเนี่ยข้างล่างเนี่ยก่อนที่จะขึ้นลิฟต์ไปเนี่ยมันจะมี Imagine
อ่าใช่ใช่ใช่เออ
พนักงานผมก็เดินเข้าไปคุยกับพนักงานบอกพี่เบิร์ดอยู่ไหมครับ
เออขายเทปขายเพลงเออ
ขายเทปใช่ แล้วเขาบอกว่าพี่เบิร์ดไม่เข้านะครับคือเขาพูดเหมือนกับพี่เบิร์ดกำลังจะเข้าแต่บอกพี่เบิร์ดไม่เข้าแต่น่าจะเข้าผมก็เลยยืนรอไง
อืม
ยืนรอเสร็จปุ๊บเนี่ยเผอิญว่าวันนั้นเนี่ย เหมือนกับเจอคนในอาราเต้คือพี่เป็ดนายสะอาด
<laughs> ตลกเลย อ๋ออ๋อ
แล้วก็เจอพี่ก๊อกพี่หมอก๊อกหม่อม 3DC
อ่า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 
ก็เห็นว่าเฮ้ยพี่ครับ ผมอยากแบบร้องเพลงร้องไงอะไรเงี้ยเจอพี่เขากำลังขาขึ้นลิฟต์ไปอะไรเงี้ยเขาบอกเอ้ยอยากร้อง
อืม กำลังขาขึ้น
ไปเดี๋ยวตามไปคุยกันอะไรเงี้ยเพราะความที่เราแต่งตัวเป็นฮิปฮอปมีหมวกมีซาบงซาเบ้าคือมันเด่นชัดว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กไทยอ่ะ
เออเออเออ
ก็ขึ้นไปเสร็จเขา
อ๋อเหรอให้ขึ้นเลย
ก็ขึ้นให้ก็คือแลกบัตรประชาชนไปอะไรอย่างเงี้ยพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บเขาเล่าพี่ก๊อกเขาก็อยู่วอชิงตันดีซีไงเขาก็จะรู้ว่าเด็กอเมริกันมาอยู่เมืองไทยเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาอธิบายเขาบอกว่าเฮ้ยอยากทำเนี่ยไปร้องเพลงมา3เพลง
อืม อ๋อนี่คือจุดเริ่มต้นแล้วเออเออ
เพลงเร็ว medium slow
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคุยกันถึงเรื่องนี้โดยตรงเลย
โอ้กำลังมันเลยนะเนี่ย
ต้องพรุ่งนี้แล้วเพราะพรุ่งนี้เราจะคุยถึง การเดินเข้าสู่ถนนสายดนตรีแบบแอนดี้
ครับ
คิดดูอยากเจอพี่เบิร์ดได้ร้องเพลงเลย
ไปกสิกร
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ